Barbarian. Necromancer, Sorcerer, Rogue, Druid, Rogue, Sorcerer, Source, Druid, Nec, Ro, Bar, Dru, Bar, Necromancer,
<laughs> ทำไมกู
Necromancer. Left mouse button select right mouse button overview.
เวลามัน เรียกอะไรอย่างเงี้ย ไม่ เออ กูรู้แล้วไม่ต้องพูด กูรู้แล้ว ไอ้เหี้ยกูรู้แล้ว
Net, season info.
โอเค
Warning, warning,
เช แล้ว
character limit 12.
เอ้ย bro ฮะเสร็จตัวเลขไม่ได้
More guidance. More in-depth tweaks, more guides, disabled.
อันนี้สอน
Hardcore.
โอ้ยกู แม่งพูดอยู่นั่นแหละ
Dusk on the mountain,
I should find better shelter before I freeze.
movement. You can click or hold down left mouse button to move. Expand. Options, cursor color, high contrast, set, game, control, connect,
แป๊บหนึ่ง กูอยากเอาเสียงไอ้เฮียนี่ออก
sell.
ไป
Cinematics alt. Use,
Yes yes กูเปิด screen reader ทำไมวะ กูน่าจะปิดไอ้ Oh there is แม่ เกมที่ราคาประมาณ 2,000 มี Battle Pass Amazing เกมนี้ถ้าเกิดมันเปิดให้เล่นออฟไลน์ได้มันจะดีมาก ๆ เลย แต่ยังไงอะมึงพูดคุยอยู่กับ Blizzard อยู่เนี่ย ไม่ใช่ตอนนี้มันขายให้กับ Microsoft ไปแล้วหรอวะ ถ้าเกิดกูพูดเกี่ยวกับ Blizzard แล้วก็กูเสียความคาดหวังกับโอตั้งแต่โอวัตแล้วแหละ ไอ้เหี้ยแล้วโอวัตกลายเป็นอะไรจากโอวัต2กลายเป็น 1.5 baby please เอ้ยกูอยากเล่น PBE เหมือนกันนะเว้ย Let's go อะไรอ่ะ เออเออเออ เออเออ เราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยก่อนเว้ย เออ
I need more time.
I need more time I need more time มา เกมฟาร์มเขาสอนให้เรารู้ว่าเจอศัตรูที่ไหนเอาไปให้หมด กูจะได้อัพ EXP อันนี้กูอยากรู้ว่าเกมนี้มันน่า enjoy หรือเปล่านะ เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะน่า enjoy หรือเปล่านะ ไอ้เหี้ยแค่เปิดจาก Blizzard กูก็ไม่รู้สึก enjoy อะไรมากเลยนะ เพราะว่า เกมนี้ ราคามันสูง ซึ่งคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีตังค์เนี่ย มันจะรอแค่อย่างเดียวคือมันรอลดราคา และไม่รู้ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า เพราะบางที อย่างเช่นในร้านค้าใน Battle Pass เนี่ย มันก็มีของที่แบบ pay to win หรือว่าอะไรประมาณเนี้ยแม่งคือแบบ you know ไอ้เหี้ยเสียตังค์แล้วเสียตังค์อีกอะแต่นี่มันคือในความคิดของกูเฉย
Oh, thank you.
เอ้ยโย ได้ skill แล้ว โอเค มันมีอะไรวะ ธนูสาย marksman แล้วก็ไอ้นี่ Invigorating Strike จิ้มไปปุ๊บ Energy Regeneration by 20% 3 วิโอเค โอเค not so bad not so bad จิ้มปุ๊บแล้วแบบว่าหลบหนีได้ประมาณนี้น่าจะดี น่าจะดี ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยกูคิดไม่ออก Let's see Let's try มาดูนี่ว่าจะเป็นยังไง ถ้าเกิดได้ยินเสียงพัดลมก็น่าร้อน อันช่วงนี้อากาศมันร้อน โอ้ my god จิ้มไวแท้ ชึกชักชึกชักชึกชักโอเค กูน่าจะเอา skill นี้น่าจะดีกว่า แต่ต้องมีหลบด้วยปะอ๋อ health pot จะ drop ไปข้างล่าง ถ้าเกิดเราใช้ เราสามารถเก็บมันที่วางไว้ข้างล่างได้ โอ้โอเค The more you know เนาะ มาปีศาจโชว์อะไรให้กูเห็นหน่อย กูสาเครียดแค้นมาก PVE กูแม่งหายไป แล้วกูก็ช่วงนี้ไม่ได้แตะ Overwatch หรือว่าอะไรเลยเนี่ย กูแบบ Overwatch แทบไม่ได้แตะเลย ไม่รู้นี่มันเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างที่ทำให้แบบว่ามันน่ากลับมาเล่นแล้วอ่ะ ไอ้เหี้ย ตั้งแต่การ buff เลือด จาก Reaper ที่แบบว่ากลายเป็นไอ้นี่ไปแล้ว แม่งกลายเป็นแทงกับเลือด300ไปแล้ว ทุกตัวเลือดเพิ่มหมดนะเว้ย แต่ข้อเสียของมันก็คือกูเล่นฮันโซไงฮันโซไม่สามารถยิง one shot ได้แล้วไอ้เหี้ยกูแบบ oh my god how มันเป็นไปได้จังไดนี้ ไม่นะคนเล่นอันโซแม่งนั่งซึมแล้วอะเดี๋ยวลองดูดิ มันสามารถ refund ได้ตลอดนี่หว่าตรงนี้ เราดูก่อนก็ได้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่กูอยากรู้อย่างเดียว คือธนูมันมีลูกกระสุนจำกัดไหม ถ้ามีลูกกระสุนจำกัดมันแย่มากเลยนะเว้ย <laughs> แต่นี่น่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับ Blizzard นะ หรือว่าเกมเนี่ย ที่แบบว่าเปิดฟรีในทาง Xbox Battle Pass ไอ้เหี้ยกูช็อกมากเลยนะเว้ย ตอนที่มันเปิดใน Xbox Game Pass อ่ะ กูดูแบบ ฮะ เกมนี้เนี่ยนะ โอ้ my god สงสัยมันขาดคนเล่นแน่เลย ซึ่งมันก็จริงนะเว้ย ไอ้เหี้ยเกมราคาอย่างสูงเลยเหี้ย ไม่แปลกหรอกที่มันจะแบบว่าไม่ค่อยมีคนเล่น และอีกอย่างมันมี Battle Pass หรือว่าอะไรด้วยแม่งถึงแบบ น่าเล่นอ่ะ มันมีความน่าเล่นขึ้นหรือเปล่าไอ้เหี้ยไม่รู้ดิ ทั้งที่เราสามารถไปเล่นอีกเกมหนึ่งนั่นคือพี่ Path of Exile ได้อย่างเงี้ย เวลสี่ Amazing โอเค เอาล่ะ กูจะดูดิว่ามันเป็น skill ยังไง Come on.
I'm low on energy.
Oh my โอเค โอเค กู low energy ว่ะ กู low energy ว่ะ <laughs> กูว่าสายนี้น่าจะคุ้มกว่าว่ะ เออ น่าจะดีกว่า เพราะว่า ไอ้เหี้ย แม่งจิ้มคลิกขวาสองสามที mana หมดเลย แต่กูพูดได้อย่างหนึ่งนะว่าการเอ world ของเกมนี้มันดูสวยมากๆ โอ้ my god โอ้ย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 เฮ้ย กูหลบได้ละ กูเริ่มรู้สึกเหมือน เราเริ่มเรียนรู้ กูรู้สึกเหมือนกูเริ่มเรียนรู้ เอ้ย เออ เออ จิ้มจิ้มจิ้มหน่อย จิ้มหน่อย เป็นไง โอ้โอเค โอเค โอเค มาดิ มาดิ come on เอ้ยหลบก่อนหลบก่อน
Need more time.
เย้ กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว มึงต้องการเวลา อ้าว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 เออเออจิ้ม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 เออ regen regen หน่อย regen หน่อยจุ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 
More energy.
เออ กูรู้แล้ว โอ้ยทำไมมันโดนกูจังเลยมันได้ว่ายิงให้โดนสักหน่อยนะแล้วอย่างจิ้มได้อีกเหรออ้าวกูไม่รู้ว่าตอนบินยังจิ้มได้อยู่ไอ้เหี้ยกูคิดว่าตอนบินแล้วแบบว่ามันจะแบบเป็นอมตะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรายังไม่รู้ถ้าเกิดเรายังไม่ลอง เฮ้เฮ้กูได้ของ
I never felt like so miserable. I never knew I.
Before you die. Not ready yet.
They're coming! The whole damned village! Get up! Get up! We have to fight our way out! There! Take them!
May the light preserve us.
ได้เวลาแล้วไอ้สัตว์ ได้เวลาแล้วขอบคุณมาก ได้เวลาแล้วเอ้ย จุดจุด
I'm not ready yet.
มึง ready ไปไกลๆเลยเป็นไงล่ะโดนจิ้มจิ้มจิ้มกูไป เออเลยดิมึง ได้เวลาเดินทางอีกแล้ว ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดโอ้ my god ไหนมีศัตรูโอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ยกวางว่ะมันดิขี่ได้ปะขี่ได้ปะไม่ขี่ไม่ได้ด้วย อะไรเนี่ย ฮะ dungeon พิเศษ โอเคที่ฟาร์มพิเศษวะ โอ้โอ้โอ้ น่าสนใจดีนี่ เออหมาหมับ โดนจิ้มจ้วงแทง จิ้มกูมันรวดเร็วและว่องไวและรุนแรง มา โอ้
I need more time.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีใครอีกไหมไม่มีขอบคุณมากครับ โอ้กล่อง เย้ เจ้า แมงมุม วู้ เฮ้ย arachnophobia ไม่ชอบถูกไม่ถูกใจสิ่งนี้กูไม่ได้เป็นนะแต่ว่าน้องกูเป็น น้องใน Discord อ่ะ อู้เห็นอย่างนี้เริ่มไม่อยากเล่นเข้าไปใหญ่แล้วน้องกู Diablo ไม่ใช่เกมสำหรับน้องกูแล้ว <laughs> ตัวเบิ่มเลย
I never knew I'm thinking this will last forever. Will you stay with me?
แต่กูพูดได้เลยนะว่า story นี่แม่งคือแบบ เฮ้ย story คือแบบแน่นอนอยู่แล้วซีรีส์ Diablo เรื่อง story น่าจะเป็นแบบ amazing
This close to the city. Lilith's evil is spreading.
ไอ้เฮียโรแหล่เสียงอย่างเข้ม พี่โรแหล่เสียงเข้มมาก เห็นถือขวานอย่างนี้แต่เขาโหดมากๆ
I need more energy.
I'd love to see your
โอ้ อะไรอีกวะเนี่ย อันนี้คืออะไร What Prime Sight Rare Helmet 146 Armor What the fuck 146 Armor โอเค อยู่ดีมันก็ให้มาเฉยเลยเหมือนแบบดีดนิ้วอะ หรือว่าแต่ละคนมันได้ตั้งแต่ตอนแรกวะ I don't fucking know.
The angel.
One eternity later.
แต่กูว่า เอ้ยแต่เอาจริงๆนะ กูว่ากูพอดีกว่า เดี๋ยวยี่เล่นไม่นานหรอกเกมนี้ ไม่อยากให้แบบว่าเปลืองกิกะไบต์ในเครื่องคอมกูเข้าใจใช่ไหมมัน 90 กิกกว่า แล้วก็ถ้าเกิดจะซื้อเกมจริงๆของมันมันก็ราคา 2,000 2,500 up นี่ส่งไปเลย เฮ้ย เนี่ยราคาประมาณเท่านี้แหละ ก็รอลดราคาไปเนาะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับเกมใหม่ต่อไป บ๊ายบาย adios ครับ